ช่วงย่องเบาเข้าบ้าน
ถึงบ้านว่าเรา
เชิญครับ
บ้านเราจะเก่า แต่ว่า
อุ่นนะ
เรา อยู่แล้วสบายใจครับ
40เท่าไหร่ฮะ
กี่ปีแล้วคะ
45 ปีครับ46 ปีครับ
โอ้ยนี่บ้านแบบสมัยก่อนจริงๆเนอะ
ซื้อบ้านหลังนี้800,000 บาท
เดี๋ยวนี้เป็น10 ล้าน
โอ้หลาย
อุ้ยเกินแล้ว
เป็น10 ล้านเนี่ย
เอาไว้แถวนี้
เนื้อที่เท่าไหร่นะฮะ
200-300
200-300 เองเยอะมาก
แต่นี่คือตรงนี้ไง
อันนี้เป็นภาพที่
นี่คือ
อาเอสแบบภูมิใจมาก
ได้รางวัลตุ๊กตาทอง
พระราชทาน
คนแรกแล้วก็คนสุดท้ายแล้วก็ไม่เคยเสด็จ
ใช่แล้วหลังจากนั้นท่านก็ไม่ได้เสด็จออกมาพระราชทานอีกด้วยพระองค์เองอีกเลย
ผมเข้าเฝ้า
ใช่
ประมาณ 4-5 ครั้ง
คืองานในครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่พระองค์ท่านได้มีการเสด็จแล้วก็พระราชทานให้ถูกไหมครับ
ครับ
นี่พอเข้ามาในบ้านข้างนอกก็โต๊ะโซฟาเยอะข้างในก็เยอะอีก
บ้านใครแต่ง
ไม่มีแต่งครับ
อ้าว
อ้าวแล้วใครเอามาวางคะใครเอามาวาง
จะตอบ
ใครเป็นคนเลือกใครเลือกเฟอร์นิเจอร์นี้คะ
ผม
อยู่กันกี่คนถ้าบ้านหลังนี้
จำไม่ได้เยอะผมบอกว่าจำไม่ได้
ตอนนี้
อะไรมาเยอะ
4 คนนะคะ
อันนี้เป็นส่วนของห้องอาหาร
ในอาหารนะอาหารทานในครัวทานในนี้ทำไม
อ้าวแล้วจะตั้งไว้ทำไมโต๊ะนี้ฮะ
ก็ตั้งไว้นั่งคุยกันไม่ใครอยากจะคุยอะไรก็
แสดงว่าคนต้องไปมาไปมาบ้านหลังนี้เยอะๆ
เยอะแยะ
อาเอสคะแล้วสมัยก่อนเขาเข้าวงการกันยังไงคะสมัยอาเอสอะ
ต้องเข้าแบบไอ้นั่นอะ
แบบอะไรอะคะ
ดีดีจริง ๆ ต้องของแท้
คือยังไง
ไม่มียัดเยียดไม่มีค่ายไม่มี
คือหมายถึงว่าเราหล่อจริงแล้วมีใครไปเจอเหมือนแมวมองสมัยนี้ป่ะคะ
ถูกพ่อไอ้จิ๋มมารุเรื่องสัตว์เหมือนประสิทธิเวชเนี่ย
เป็นนักข่าว
สุเทพเหมือนประสิทธิเวชเขียนอยู่ในเดนิวสิงโตหึ่ม บอกเอสเอ้ยไปเล่นหนังดีกว่าผมบอกไม่เอาหรอกโหพี่เชษฐ์มิตรชัยบัญชาอยู่ใครจะดังได้สมบัติอีกใครจะใคร เฮ้ยเล่นในช่องสามเล่น
ช่องสามเหรอ
เล่นผมก็ไปโชว์ที่หนองแขม ไม่มีคนสักคนเดียวเลย
ทำไมอ่ะ
ใหญ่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 มากในป่า
อะไรคะเดี๋ยวก่อนเล่าใหม่อะไรอะไรใหญ่
ที่
ที่ดินเขา
ลงถ่าย
เดี๋ยวจะพักก่อนไหม
สถานีใหญ่มาก
ไม่อาจจะพักก่อนไหม
พักทำไม
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลยบ้า
ทำงานมา 48 ปี
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่อ่ะที่เขาชวนเล่นหนัง
เนี่ยสองตัวเนี่ยที่เมื่อกี้ แล้วดำดูที่เป็นยังไง
อะไรตอนนั้นอายุเท่าไหร่ที่เขามาชวนเล่นหนังอะครับ
22 ย่าง
22
อ๋อ
เฮ้ยยังเด็ก
ไปอันนี้เป็นส่วนของอะไรฮะอันนี้ คือเป็นอะไรทำไมบ้านเบียร์โซฟา
โซฟาเยอะจริงๆ
สมัยก่อนมา
เขาก็ชอบกันอย่างนี้จริงๆเนาะ
นี่ขอคุยเรื่องนี้เลยได้ไหม
เรื่องอะไร
เรื่องแบบอยากรู้ก็เรื่องการทำงานสมัยก่อนอามีคู่ขวัญไหมคะ
คือเราเนี่ยไม่อยากให้มีคู่
กรุงนายนาไม่ใช่เมื่อก่อนเนี้ย
นี่ไงรอถาม
ใช่ตอนนี้เรามัน 4-5 คนเราไม่เลือกใคร
เมื่อก่อนรุ่นเขาจะ
พอเลือกแล้วสงสารอีกคนหลายๆคน
ไม่หมายความว่าไงคะไม่เลือกคือหมาย
ไม่เลือกเราไม่จับคู่ใครไม่
มันก็จะมีสมบัติอรัญญาใช่ไหมยอดชายภาวนาของคุณเนี่ยกรุง
ทั่วไป
กรุงนายนา
ทั่วไปทั่วไป
แต่จริงๆแล้วคนสร้างหนัง
ทั้งเอเชียทั้งลาวทั้งเวียดนาม
ใช่ป่ะ
แต่ผมบอกให้
เป็นนางเอกเราหมดเลย
หนังที่เขาเล่นแล้วผมชอบที่สุดเรื่องอะไรรู้ป่ะชู้
ใครเล่น
นี่
เพราะมันชอบเป็นชู้เขาไง
เล่นกับมานพอัศวเทพ
เป็นชู้กับมานพ
กับวันดีศรีตรัง
ทั้งเรื่องมี3คนอ่ะ
คือในหนังเนี่ยให้คนเห็นว่าใครกันแน่ว่าที่เป็นชู้
แล้วทุกวันนี้ก็เป็นอมตะไปเลยแล้วลุงเวทก็ได้รางวัลตุ๊กตาทอง
สุดยอดเรื่องนี้
ทำละครยัง
ไม่เคยทำพ่อไก่แจ้เป็นไงพ่อไก่แจ้
เล่นคนเดียวไกโยทัศวรรณผมบอกพี่เชิด เชิดทรงศรีเราบอกพี่เชิดอย่าเลย
อ๋อแล้วไงต่อ
ผมบอกว่าอย่าเลยเพราะว่าเจ๊งแน่ๆเพราะทัศวรรณมันก็ไม่สวยไงทัศวรรณมา
อ้าวพูดอย่างนั้นได้ยังไงอาโยก็เป็นนางเอกนะ
เพราะอาโยเขาไม่แต่งหน้า
ใครว่าเราไม่สวยวะ
ไม่ใช่ เดี๋ยวจะพูดไม่จบ พูดไม่จบมาเนี่ย
เมื่อกี้ได้ยินว่า
ว่าอะไรไม่โกรธเลยว่าไม่สวยนี่โกรธ
ฟัง เพราะว่าคือ ไอ้
แก้ตัวมา
ไม่แก้ไอโยมันก็ไม่สวยบอกพี่เชิดไม่แต่งหน้ามันก็ไม่สวยไง
สวย
จะทำยังไง
สวยไหม
ไม่สวยจะเป็นนางเอกได้ยังไง
ใช่
ไม่ใช่คือไม่ใช่
คือมันมี
ไม่ใช่สเปค
ไม่ใช่สเปค
ฟังเขาก่อนฟังเขาก่อนฟังเขาก่อนเอาฟังยังไงไอ้พูดมา
ไอ้นี่มาแตะอ่างไม่ได้นะ
ผมบอกว่าไอโยเนี่ยไม่แต่งหน้าพี่เชิดครับไม่มันไม่ได้นะเพราะสมัยนั้นเพราะหนังบู๊มันกำลังครองตลาด บอกเอ้ยเอาโยเหมาะสุดเอสเอ็งเชื่อพี่เอ็งเล่นไปแล้วกันเล่นเต็มที่ไปเลยก็เล่นกัน2คนแค่นั้นน่ะแล้วหนังจะทำเงินได้ไง
แล้วเป็นไง
12 ล้าน
ก็เยอะเยอะ
เยอะไหมพี่โย
เยอะสิ
ไม่แต่เมื่อกี้ตอนพี่โยไม่มาเนี่ยยังไงนะอะไรจัดเจิดอะไรที่พูดเลย ห้องไหนนะห้อง
ไม่ใช่ก็พูดเรื่องจริง
ห้องตรงไหนอะไร
พูดอะไรบอกมา
ตรงไหนห้องไหน
พูดเรื่องจริงหรือเปล่าแล้วก็บ้านนี้ห้องนี้ที่เนี่ยพี่โยก็ไอโยอยู่นี่อีดวงใจก็อยู่แถวเดียว
ไม่ใช่นี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อย่าให้ขายบ้างนะ อย่าให้แฉบ้างนะ
หนูมีความแบบน่าถือคุณอามากเลย
เดี๋ยว
ไอเหมียวอยู่ป่ะเนี่ย เรื่องแล้วไปแล้วพูดได้นะ
ได้ไม่
ผ่านไปแล้วพูดได้นะ
โอ้ย
นี่แต่ก่อนนะไปถ่ายหนังแต่ละกองจะต้องมีหลานนั่งรถไปด้วย
เห็นไหมล่ะเป็นหลานที่แท้เหรอ หลานไหม
หลาน
ชอบ
หลานใครก็
ขยี้ของพี่
หลานตลอดพอลงมาก็พี่เอสใครอ่ะหลานมันอยากมาเที่ยวกองถ่ายแต่หลานเยอะมาก
หลานไม่เคยซ้ำหน้าเลย
ไม่เคยซ้ำหน้าเลย
ไม่มีหลานชายใช่ไหมคะไม่มีหลานชาย
ไม่มี
หลานสาว
บางทีก็เกี่ยวมาจากป้ายรถเมล์
จริงเหรอ
เรื่องความเจ้าชู้นี่ confirm ใช่ไหม
โอ้โห เห็นหมดเลยอ่ะ
เคยแอบชอบกันบ้างไหม
ชอบอะไรมันเจออย่างนี้ทุกวัน
จริงเหรอมีไหมแบบที่แบบอุ้ยแบบเล่นละครเนี่ย
หวั่นไหวเหรอหวั่นไหว
นิสัยไม่ได้เหมือนคุณเนี่ยเจอใครก็ชอบชอบบ้า
แหม เดี๋ยวรอช่วงหน้าเดี๋ยวรอเมียเข้าก่อนนะ เดี๋ยวรอเมีย
ดีจะได้ถามว่าทำไมสเปคเนี่ยสเปคก่อนจริง
ทั้งหมดอาโยฮะอยากจะถามเมื่อกี้ถามตั้งแต่เบรกแรกแล้วสรุปแล้วอาเอสมีลูกกี่คน
มันจะรู้สิ
เดี๋ยวก่อนสิหนูขอถามอายุ
ในหนังก็มี
ไม่เอาในชีวิตจริงในชีวิตจริงเพราะเมื่อกี้ภรรยาเขาบอกว่าเมียน่ะพอรู้แต่ลูกน่ะไม่รู้
ลูกกับเมียและเมียคนแรกที่รู้จักน่ะ ผู้ชายสองคน
เป็นดาราไหมคะ
เป็นเล่นละครอยู่เนาะตอนนี้เล่นเปล่าวะ
ไม่
เหรอ
ตอนนี้ทำงานกัน
สองคนอาร์ตกับอะไรนะเอกับอาร์ต
พ่อ
ไม่ใช่คนละอาร์ต
ไม่ใช่ผมเหรอ
จังหวะดีมากเลยอาร์ต นึกไม่ทันเลย
แล้วยังไงใครอีก
แล้วก็เมียว
ไอ้เหมียว
กี่คนเหมียวเหมียวกี่คน
สอง
ที่รู้จักอ่ะผู้ชายสอง
สี่สามสี่ห้าคน
เอ้าโอเคแล้วช่วงนี้เดี๋ยวต้องขอบคุณพี่โยก่อนยังอยู่ต่อไหมฮะอยากจะไปกินไก่ด้วยกันหรือไม่
กิน
อยู่นะ
ก่อน
ไม่ได้กอดมา
ให้แกอยู่ก่อนยังไม่ต้องกลับหรอกพี่โยอยู่นะ
เดี๋ยวค่อยเมากันใหม่
ตอนนี้ผมจะบอกคุณให้ได้อย่างหนึ่งว่า นางเอกในประเทศไทยเนี่ยไม่มีใครไม่มีสักคนที่ไม่แต่งหน้า
มีคนเดียวอโย
เรื่องจริงเลยไม่แต่งจริง
เอาละครับเรียกว่าสนิทสนมดูแลเป็นห่วงในขนาดนี้นะครับแน่นอนว่าเรามีสิ่งดีๆมามอบให้นะครับอย่าลืมดูแลเรื่องราวของกลิ่นปากกันด้วยนะคุณอาร์ตเชิญครับ
ผมนี่เลยครับมามอบให้เป็น gift set พรีเมียมครับจากยาสีฟันเดนทิสเต้ครับมอบให้อาร์เอสครับ
ถูกต้องนะฮะ
ไม่เอาให้พี่เอ
นี่นะครับตอนนี้นะครับเดนทิสเต้นะครับเขามียาสีฟันสูตรใหม่นะสูตร Premium Care ดูแลทุกปัญหาของเหงือกและฟัน
เดนทิสเต้ครับผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพในช่องปากระดับพรีเมียมที่คนข้างๆแนะนำให้ใช้ขอบพระคุณอายุ
อยู่ก่อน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 พี่ต้องอยู่ก่อนเพราะเดี๋ยวต้องมีเรื่องต้องคุยกันอีกเยอะ ไม่เจอกันนานมากเลย
ช่วงหน้าเมากันใหม่
พอขึ้นไปถึงชั้นสอง
ลูกหลานไม่มีใครดึงรายการนี้ออกไปไม่มีใครนับถือ
ดึงพี่อ่ะ
อุ้ยดึงไปกอด
ปั้มเลย
ว้ายปั้มเลย
พี่ขับรถชนเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เอาผู้หญิงขับหน้าตั้งออกไปนู่นปากซอยพี่ไปสวนพอดีอ่ะขับชนตุ้ม
อย่าลืมติดตามชมครัวคริสได้ทุกวันพฤหัสและศุกร์ใช่ไหมพี่เล่
ถูกต้องนะครับถ้าเกิดดูไม่ทันก็ดูได้ในเงาะทีวีนะครับใน YouTube ก็มาสับตะไคร้ได้เลยนะครับตอนนี้
ไม่ใช่สับตะไคร้ subscribe
ถูกต้อง
พอทำรายการอาหารก็เป็นอาหารไปหมดแล้วอย่าลืมนะครับพฤหัสศุกร์ 9:30 นหรือเงาะทีวีและ subscribe กันนะจะได้มาเป็นเพื่อนกัน
จ้ะ